ถ้าเติมตัวเองให้เต็มก่อน ให้ใจตัวเองเต็ม ให้กายตัวเองเต็ม แล้วเดี๋ยวความเต็มของเรา มันจะล้นไปหาคนรอบข้างเอง เราบอกอันนี้เสมอ เราก็เชื่อคำนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าบางครั้งอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือบางคนอ่ะ ไม่อยากได้ ไม่อยากเติม เติมตัวเองให้เต็ม แต่ถูกกดดันให้ต้องมี ต้องเป็นจากแรงผลักดันของคนรอบข้าง เคยเป็นไหม เคยเป็นไหม เราเชื่อว่าคุณเป็นนะ เป็นไหม บางครั้งอ่ะ เราเชื่อว่าหลายๆคนก็เคยเจอสถานการณ์แบบคล้ายๆกัน คือ ไม่ได้อยากได้ของสิ่งนี้เลยอะ แต่ฉันจำเป็นต้องมี เพราะถ้าไม่มีอ่ะ ฉันจะเข้าสังคมไม่ได้ ฉันจะอยู่กับคนอื่นไม่ได้ ฉันจะไม่สามารถแบบข้องเกี่ยวแบบว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อนอะไรแบบนี้ได้ เราเชื่อว่าหลายคนอ่ะเป็นแบบนี้ และการที่ไม่ได้ไม่ได้แสวงหากระทำอะไรออกมา เพื่อเติมตัวเองให้เต็ม ไม่ได้เติมใจ ไม่ได้เติมกายตัวเองให้เต็มอ่ะ นั่นแหละคือพลังงานด้านลบ คือจะอธิบายยังไงดีอ่ะ